ผู้ใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องจูนคลื่นความถี่เลยครับก็ใช้งานได้ง่ายๆเลยครับเปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยครับ สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับสำหรับวันนี้ครับผมมีไมค์ลอยรุ่นหนึ่งนะครับมาแนะนำให้ได้ชมกันครับวันนี้ก็จะเป็นไมค์ลอย Behringer ครับรุ่น ULM302MIC นะครับก็หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ คือรุ่นนี้เป็นไมค์ลอยคู่นะครับจะใช้คลื่นความถี่ 2.4GHz ในการใช้งานก็คือย่านความถี่เนี้ยครับผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าจะผิดกฎหมายนะครับสามารถใช้ได้เลยครับเพราะว่ายังไม่ได้มีกฎหมายอะไรมาควบคุมย่านความถี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องจูนคลื่นความถี่เลยครับก็ใช้งานได้ง่ายๆเลยครับเปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยครับสำหรับอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับอย่างแรกเลยก็คือไมค์แบบมือถือ1คู่นะครับถัดมาครับก็จะเป็นเครื่องรับสัญญาณ1เครื่องครับแล้วก็มีหม้อแปลงจ่ายไฟให้กับตัวรับนะครับสุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวไมค์กันก่อนนะครับหมุนออกมาเนี่ยด้านในครับจะเป็นช่องใส่ถ่านโดยตัวไมค์นะครับจะใช้ถ่าน2ก้อนต่อ1ไมค์นะครับเป็นถ่านขนาด 2A ครับและผู้ผลิตเนี่ยเขาเคลมมาเลยนะครับว่าใช้งานได้นานสูงสุด 24 ชั่วโมงเลยครับโดยที่ตัวไมค์นะครับเวลาใช้งานนะครับเรากดปุ่มด้านบนค้างไว้นะครับพอมีไฟสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือใช้งานได้เลยแล้วก็สามารถกดบวกลบ volume ได้ที่ไมค์เลยครับสามารถปรับแต่ง volume ได้ที่นี่เลยครับแล้วก็สามารถทำการ mute ได้ด้วย mute ก็คือกดค้างลงไปที่ปุ่มล่างนะครับกดค้างไว้ครับนี่ครับพอไฟกระพริบอยู่จะเป็นการ mute ไมค์นะครับอันนี้ก็เวลาพูดเนี่ยเสียงก็จะไม่ออกแล้วถ้าเราอยากจะปิดไมค์นะครับเราก็เข้ามาที่โหมด mute ก่อนนะครับแล้วก็กดค้างไปอีกทีอันนี้ก็จะเป็นการปิดไมค์นะครับแล้วก็ระยะการรับส่งสัญญาณนะครับเขารับส่งสัญญาณได้ถึง 60 เมตรเลยนะครับแต่เป็นในที่โล่งนะครับก็เวลาไปใช้นะครับถ้ามีสิ่งกีดขวางนะครับสัญญาณก็อาจจะถูกลดทอนลงไปได้ครับมาดูที่ตัวรับกันต่อครับตรงตัวรับเนี่ยด้านหน้านะครับถ้าเกิดเสียบหม้อแปลงให้เขาเนี่ยจะมีสถานะขึ้นตรงนี้นะครับก็จะบอกสถานะไมค์แยกกันเลยครับเป็น channel 1กับ channel 2นะครับก็คือไมค์1กับไมค์2นั่นแหละครับแล้วก็ด้านหลังครับจะมี output 2แบบมีทั้งแบบ unbalance แล้วก็ balance เลยครับก็คือแบบ jack phone ธรรมดาแล้วก็แบบ XLR นะครับแยก channel กันมาเหมือนกันก็คือแยกปรับได้เลยเวลาไปเสียบกับมิกเซอร์หรือว่าเครื่องเสียง เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กที่ตัวรับดูนะครับก็เสียบเข้าที่ด้านหลังได้เลยครับแล้วก็จะมีปุ่มเปิดให้เราด้วยครับนี่ครับพอเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นเลยครับว่าที่ตัวรับเนี่ยเขาก็จะแสดงสถานะเป็น LED นะครับบอกความแรงของสัญญาณแล้วก็สถานะแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวลองเปิดไมค์ดูนะครับนี่ครับพอเปิดขึ้นมานะครับ channel ที่ถูกเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับส่วนที่ปิดอยู่นะครับจะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับก็เป็นสถานะที่เขาบอกให้เราอย่างชัดเจนเลยนะครับสามารถดูได้จากตรงนี้เลยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นครับผมก็จะเสียบสาย XLR นะครับออกจากตัวรับของ Behringer ULM302MIC นะครับสำหรับสายสัญญาณนะครับเขาไม่ได้แถมมาให้นะครับแต่เพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อกับทางเราได้นะครับก็จะเสียบสายเป็น XLR หรือว่าจะเป็นสาย TS Phone ธรรมดาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาด้านนี้นะครับเสียบเข้ากับตัวรับนะครับ คือตอนนี้ผมจะใช้ทดสอบเป็นไมค์ตัวเดียวนะครับ เป็นไมค์ Channel 2 นะครับ ผมก็จะเสียบออกจาก Channel ที่ 2 นะครับ อ่ะ เสียบแล้วครับ เปิดเครื่องเรียบร้อย แล้วก็ลองเปิดไมค์ดูนะครับ เปิดไมค์เรียบร้อยแล้วครับ ทดสอบ 1 2 3 4 เดี๋ยวลองเพิ่มเสียงกับลดเสียงให้ดูนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 เห็นไหมครับ เสียงจะดังขึ้นนะครับ ผมพูดเท่าเดิมนะ แต่เสียงดังขึ้น ผมไม่ได้ตะโกน ไม่ได้เพิ่มเสียงตัวเองนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 เดี๋ยวลองลดเสียงดูครับ ทดสอบ 1 2 3 4 เช็ค 1 2 3 4 เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นปรับ volume นะครับ ก็คือสามารถปรับ volume ความดังได้เองเลยนะครับ ผู้ใช้เนี่ยสามารถปรับได้เองเลย หรือจะ mute ไมค์เองก็ได้ ก็กดปุ่มด้านล่างค้างไว้นะครับ พอไฟกระพริบอยู่นะครับก็เป็นการ mute ไมค์นะครับ จะกดเปิด mute ขึ้นมาก็กดขึ้นมาทีหนึ่งนะครับ เสียงก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งครับ ทดสอบ 1 2 3 4 สวัสดีครับ เช็ค ทดสอบ 1 2 3 4 ทดสอบ 1 2 3 4พอใช้งานเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนจะปิดไมค์เนี่ยเราก็เข้าไปที่โหมด mute ก่อนนะครับ โดยการกดค้างไว้นะครับ ไฟเขาก็จะกระพริบแบบนี้ แล้วกดค้างเข้าไปอีกทีที่ปุ่มด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นการปิดไมค์แล้วครับ ครับผมก็ได้ชมเสียงกันไปแล้วครับ ใครที่สนใจนะครับนำไมค์ลอยตัวนี้ไปใช้ในงาน performance ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงร้อง Karaoke งานบรรยาย งานนำเสนอ ใช้ในห้องประชุม หรือใช้ในการแสดงดนตรีสดนะครับ ก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้ครับเป็นไมค์ตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลย แถมใช้งานได้ครอบคลุมแล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับ ใครสนใจครับสามารถสแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับเพื่อเข้ามาติดต่อสั่งซื้อนะครับหรือเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะครับได้ที่ www.audiocity.co.th ครับเข้ามาลองเล่นตัวจริงนะครับมาลองพูดมาลอง test เสียงได้เลยที่ Audiocity ทั้ง 2 สาขาครับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ